สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ตองยอมเล่าแล้ว ความสัมพันธ์บนรถกับกาโตะ ตองยอมเล่าแล้ว เรื่องบนรถกับกาโตะ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา อดีตพระพงศกร หรือหลวงพี่กาโตะ พระนักเทศน์ชื่อดังของภาคใต้ ได้ลาสิกขาแล้ว เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาที ให้เหตุผลว่า บวชเพราะโยมแม่ แต่เมื่อมีอุปสรรค เพื่อลบอุปสรรคนี้จึงตัดสินใจยุติในการดำรงเพศบรรพชิต ขอขมาพระอาจารย์ทุกรูป ทำการลาสิกขา ณ วันนี้ ล่าสุดมีรายงานว่านายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลา เดินทางไปพบนางสาวตอง ซึ่งเป็นหญิงสาวที่ปรากฏในคลิปกับนายพงศกร โดยนางสาวตองเปิดเผยว่า ตนไปวัดอดีตพระกาโตะครั้งแรก สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา เพราะต้องการไปทำบุญตามปกติกับคุณแม่ เนื่องจากเป็นวัดที่อยู่บริเวณใกล้บ้าน แต่ก่อนหน้านี้ก็ติดตามอดีตพระกาโตะผ่านทางอินสตาแกรม เพราะชื่นชอบเกี่ยวกับคำคมธรรมะ นางสาวตองยอมรับว่าตนเองเป็นไบโพล่า มีหลักฐานการรักษาชัดเจน จึงได้ฟังธรรมะของอดีตพระกาโตะ ทำให้รู้สึกดี เมื่อเจอกันครั้งแรกได้มีการแอดไลน์คุยกัน เพื่อนัดเวลามาทำบุญที่วัด หลังจากนั้นจึงได้มีการพูดคุยผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ มาตลอด ซึ่งเริ่มแสดงออกถึงพฤติกรรม ความรัก ส่วนสาเหตุที่นำไปสู่เรื่องราวบนรถนั้น นางสาวตองกล่าวว่า เกิดจากที่อดีตพระกาโตะทักไลน์มาพูดคุย รู้สึกปวดเมื่อยเอวจากการไปนั่งเทศน์เป็นเวลานาน พร้อมกับออกอุบายว่าอยากให้คนมานวด ตนจึงถามต่อไปว่า หากหมอนวดเป็นผู้หญิง หมายถึงคนอื่น มานวดแบบนี้จะบาปไหม อดีตพระกาโตะบอกว่าไม่บาป เพราะเรามีเจตนาดีเพื่อที่จะช่วยพระให้หายจากการปวดเมื่อย หลังจากนั้นจึงมีการนัดแนะให้มารับอดีตพระกาโตะที่วัดในช่วงกลางคืน หลังขับรถออกไปด้วยกัน ตนพยายามถามว่าการมาอยู่ด้วยกันสองต่อสองแบบนี้จะบาปหรือไม่ อดีตพระกาโตะยืนยันว่าไม่บาป เมื่อไปถึงบริเวณสันเขื่อน ตามที่อดีตพระกาโตะต้องการ ตนจึงรีบนวด หลังจากนั้นก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้น นางสาวตองกล่าวด้วยว่า ตนยอมรับเองว่าตัวเองมีส่วนผิดที่ทำเรื่องดังกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ